jk นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋งสวยๆนะคะ ทรงสวยดูดีมีเสน่ห์พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะทุกท่านมาด้วยราคาตัดที่ย่อมเยาค่ะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดอย่างเดียวนะคะ รถอยู่โคราชค่ะ ฮอนด้า ซีวิค ไดเมนชั่น ปี ศูนย์หนึ่ง นะคะ เครื่องดีเครื่องเดิมๆ นิ่มๆ ความร้อนนิ่งๆ ควันไม่ขาวไม่เคยแก๊สค่ะ เกียร์ออโต้เข้าปกติไม่ต้องรอนะคะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังค่ะ ภายในสภาพยังสวย ยังดูดีค่ะ ใช้งานได้สบาย แอร์เย็นเพลงดังค่ะ มีจอ Android ด้วยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ครบ รถไม่มีชนหนักทุกท่านสภาพดีตัวถังสวย สามารถนำไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ในราคาที่ย่อมเยา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบปี หกเจ็ด สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าค่ะ และไปดูไปทดลองขับด้วยตนเอง ไปดูตัวจริงก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ